สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการถอนรายได้จากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่ามีตังนะครับ แอปพลิเคชันที่มีตังเนี่ยผมทำมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เคยถอนรายได้ไป1ครั้งแล้วนะครับเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยจะมาถอนครั้งที่2นะครับซึ่งตัวผมเองทำ2รหัสนะครับมีรหัสผมเองนะครับกับรหัสของคุณพ่อนะครับ วันนี้เนี่ยยอดก็ประมาณนี้นะครับ รหัสของคุณพ่อนะครับ รหัสของคุณพ่อประมาณ 12,772 บาทนะครับแล้วก็รหัสของผมเองนะครับอีก 36,188 บาทนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับวิธีการถอนรายได้จากแอปพลิเคชันมีตังแอปสำหรับคนมีตังหรืออยากมีตังก็มามีตังด้วยกันนะครับ
วันนี้วันอังคารนะครับ เป็นวันถอนเงินแห่งชาตินะครับ กดไปที่กระเป๋าเงินตรงนี้นะครับจิ้มไปที่กระเป๋าเงิน แล้วก็มันจะขึ้นเมนูนะครับ มีปุ่มสีแดงกับปุ่มสีฟ้านะครับ ถอนเงินกับประวัติการเงินนะครับ ให้เราเข้าไปที่ถอนเงินนะครับ กดปุ่มสีแดง ตรงนี้นะครับ ถอนเงินนะครับ วงเงินที่ถอนได้ 36,188 นะครับ แล้วก็ใส่ไป ให้หมดเลยนะครับ 36188 นะครับ แล้วก็กด ยืนยันการถอนนะครับ ยืนยันการถอนไหมตกลงนะครับ การแจ้งถอนสำเร็จกรุณารอแอดมินตรวจสอบนะครับเรียบร้อย ต่อไปรหัสนี้เป็นรหัสที่ผมสมัครไว้ให้คุณพ่อนะครับ ก็เข้ามาถอนรายได้เหมือนกันนะครับ ไปจิ้มตรงกระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็กดถอนเงินนะครับ วงเงินที่ถอนได้ 12,772 บาทนะครับ กดยืนยันการถอนนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง การแจ้งถอนสำเร็จนะครับที่เหลือเราก็รอเงินเข้าบัญชีนะครับ